สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเรามาคุยกันหัวข้อเรื่องของวัยเรียนเนี่ยเริ่มเทรดหุ้นอย่างไรดีนะครับ ปัจจุบันหลายๆคนนะครับก็สนใจเรื่องของการเทรดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีข้อแนะนำนะครับว่าถ้าเราอยากจะเริ่มซื้อหุ้นตัวแรกในชีวิตของเราเนี่ยเราควรจะทำยังไงดีนะครับ โดยองค์ประกอบหลักๆนะครับ ก่อนที่เราจะทำการซื้อหุ้นเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือตลาดที่เราจะเทรดนะครับ แล้วก็ข้อ สอง คือเรื่องของ indicator หรือตัวชี้วัดที่เราจะใช้ในการซื้อหุ้นนะครับ ตัวแรกเริ่มจากตลาดที่เราจะเทรดนะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตลาดซึ่งมีความปลอดภัยอยู่ในระดับที่สูงก็คือมีกลตรับรองนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือถ้าเป็นเทรดหุ้นเนี่ย เราจะใช้ตัวของแอป Streaming นะครับ ซึ่งตัว Streaming เนี่ยก็จะมีโบรกเกอร์นะครับหลายเจ้าอยู่ในนั้น แล้วตัวที่ สอง ก็คือ Bitkub นะครับ ซึ่งใช้ในการซื้อขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ซึ่งทั้งสองตลาดเนี้ยนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขคล้ายๆกันนะครับ คือจะต้องมีเรื่องของบัตรประชาชนนะครับ มีเรื่องของสำเนาทะเบียนบ้าน มีสมุดบัญชีเป็นของตัวเอง แต่สิ่งที่แตกต่างกันเลยคืออายุนะครับของคนที่เข้าไปใช้บริการได้ โดย Bitkub เนี่ยจะมีอายุที่ต่ำกว่าตัวของ Streaming นะครับ Bitkub จะเป็น สิบแปด ปีขึ้นไป ในขณะที่ Streaming เนี่ยจะ ยี่สิบ ปีขึ้นไปครับ หลังจากที่เรามีตลาดแล้วนะครับ ประเด็นถัดมาเลยคือระบบในการซื้อขายครับ ซึ่งระบบในการซื้อขายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับ แล้วก็ฟรีด้วยนะครับ แค่เราไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรดดิ้งวิว ดอท คอม นะครับ หรือว่าโหลดแอปพลิเคชันเข้ามาก็ได้นะครับ TradingView ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ เอฟ เอ็กซ์ ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Indicator นะครับ Strategy หรือว่ากลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งเรานะฮะสามารถที่จะ test ย้อนหลังได้ด้วยนะฮะว่ากลยุทธ์แต่ละอย่างที่เราเลือกเนี่ยมีผลตอบแทนนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับในแต่ละปีนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกให้เหมาะกับเราได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเริ่มซื้อขายหุ้นตัวแรกได้แล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ที่ด้านล่างคลิปครับ วันนี้นะครับวัยเรียนเริ่มเทรดหุ้นอย่างไรดี จบลงเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ